การบริหารประเทศครับ การได้คุณทักษิณกลับมาอีกครั้ง ดูเผินๆเหมือนประเทศไทยกำลังจะได้ผู้นำแพ็คคู่ใช่ไหมครับ คนหนึ่งดูดีมีประสบการณ์เดินสายทำงานนอกทำเนียบ โชว์ vision ใหม่แทบทุกเวทีครับ ส่วนอีกคนอยู่ในตำแหน่ง เป็นคนรุ่นใหม่ทำงานในทำเนียบ พร้อมประสานการทำงานกับคนรุ่นเก่า และก็ไม่ต่างอะไรกับด้านการเมืองเศรษฐกิจที่ผมได้บอกไปแล้วครับท่านประธาน ในความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้น เรากำลังมีผู้นำนอกระบบที่ทำงานนอกทำเนียบ เป็นคนชี้นำวาระ เป็นคนให้ข้อมูลและนโยบายนำหน้ารัฐบาล โดยปราศจากความรับผิดรับชอบใดๆ เพราะไม่ต้องถูกถ่วงดุลตรวจสอบ สาวแพทองธารชินวัตร เป็นผู้มีพฤติกรรม ไม่อาจไว้วางใจให้บริหารราชการแผ่นดิน ในฐานะนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไป เนื่องจากไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมครับ ในการดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายบริหาร ไม่มีคุณสมบัติ ขาดวุฒิภาวะ ขาดความรู้ความสามารถ และขาดเจตจำนงในการบริหารราชการแผ่นดิน ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติและประชาชนได้ ส่งผลให้เกิดการทำลายภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศ จงใจลอยตัวอยู่เหนือปัญหา ไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เพียงเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเอง ครอบครัวและพวกพ้องเป็นตัวตั้ง อยู่เหนือผลประโยชน์ส่วนรวมครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรยังไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีพฤติการเอารัดเอาเปรียบประชาชน เอาเปรียบสังคม โกหกหลอกลวง ไม่ดำเนินการตามนโยบายที่ให้สัญญากับประชาชนไว้ เป็นนั่งร้านช่วยเหลือต่างตอบแทนบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบบประชาธิปไตย บริหารบ้านเมืองผิดพลาด ล้มเหลวอย่างร้ายแรง ทั้งในด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม คุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม ทำลายนิติรัฐ ทำลายระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา เจตนาตลอดจนปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน ภายใต้การบริหารงานของตนเอง ทั้งยังทุจริตเชิงนโยบายบริหารบ้านเมืองที่เอื้อแก่ผลประโยชน์ของพวกพ้องและกลุ่มทุน แต่งตั้งบุคคลที่ขาดความรู้ความสามารถเหมาะสม ไม่ซื่อสัตย์สุจริตไปเป็นรัฐมนตรี หรือตำแหน่งสำคัญอื่นๆ นอกจากนี้ยังสมัครใจยินยอมให้บุคคลในครอบครัว ชี้นำชักใยให้กระทำการหรืองดเว้นการกระทำการอันเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมือง ประพฤติตนเสมือนเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด โดยมีบุคคลในครอบครัวเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจใดๆจากพฤติการดังกล่าวที่พวกข้าพเจ้าได้กล่าวมา หากปล่อยให้บุคคลดังกล่าว ยังคงบริหารราชการแผ่นดินต่อไป ย่อมสืบมาซึ่งความเสียหายของประเทศชาติและประชาชนยากที่จะเยียวยาได้ จึงขอนำเรียนและขอขอบคุณท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่กรุณาบรรจุญัตตินี้ในการประชุมทำไมคนไทยจึงไม่มีโอกาสที่จะได้รัฐบาลที่มีเจตจำนงที่แน่วแน่ ที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพวกเขา ทำไมคนไทยถึงยังไม่มีโอกาส ที่จะมีผู้นำ ที่มีคุณสมบัติเพียงพอในการหาทางออกให้กับประเทศ ทั้งๆที่การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศ ลงมติกันแล้วว่าอยากได้การเปลี่ยนแปลง คำตอบที่อธิบายอธิบายทุกอย่างได้ชัดครับ เพราะรัฐบาลชุดนี้ เริ่มต้นดำรงอยู่ และเดินหน้าต่อ เพื่อให้เกิดดีลแลกประเทศ ซึ่งผลประโยชน์ของคนตระกูลชินวัตรและครอบครัว ยึดเป็นแกนกลาง และมีผลประโยชน์ของกลุ่มทุนใกล้ชิด และเครือข่ายการเมืองเป็นแกนรอง ส่วนประเทศและประชาชนนั้นต้องรอออกไปก่อน เดี๋ยวใกล้วันเลือกตั้ง พวกเราค่อยมาปรับบทละครกันอีกทีใช่ไหมครับท่านนายกรัฐมนตรีครับ ภายจากวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ที่สื่อมวลชนตั้งคำถามกับท่านว่า ท่านรู้สึกอย่างไรกับคำว่าดีลแลกประเทศ ที่พวกผมตั้งชื่อให้จากการอภิปรายในครั้งนี้ ถ้าท่านจำได้ท่านตอบคำถามนั้นว่าอะไรครับ ท่านถามสื่อมวลชนกลับไปว่าตระกูลชินวัตรได้อะไร สื่อมวลชนก็เลยอธิบายต่อครับอธิบายต่อว่า ก็ได้คุณทักษิณกลับบ้านไง ท่านนายกตอบคำถามต่อว่าอะไรท่านจำได้ไหมครับ ท่านถามว่า ได้คุณพ่อกลับมาอ๋อคงเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวตลอดไป ชัดเจนดีครับท่านประธาน อย่างน้อยๆนายกก็รับตรงๆโดยใน โดยการไม่ปฏิเสธ ว่าดีลในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เพื่อพาคุณพ่อกลับบ้านจริงๆ เพราะถ้าหากไม่เกี่ยวครับ สัญชาตญาณแรกของคนตอบคำถามก็ต้องปฏิเสธทันทีแต่นี่ไม่ได้ปฏิเสธใดๆครับในแง่ของการบริหารประเทศครับ การได้คุณทักษิณกลับมาอีกครั้งดูเผินๆเหมือนประเทศไทยกำลังจะได้ผู้นำแพ็คคู่ใช่ไหมครับ คนหนึ่งดูดีมีประสบการณ์เดินสายทำงานนอกทำเนียบ โชว์วิชั่นใหม่แทบทุกเวทีครับ ส่วนอีกคนอยู่ในตำแหน่ง เป็นคนรุ่นใหม่ทำงานในทำเนียบพร้อมประสานการทำงานกับคนรุ่นเก่า และก็ไม่ต่างอะไรกับด้านการเมืองเศรษฐกิจที่ผมได้บอกไปแล้วครับท่านประธาน ในความเป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้น เรากำลังมีผู้นำนอกระบบ ที่ทำงานนอกทำเนียบ เป็นคนชี้นำวาระ เป็นคนให้ข้อมูลและนโยบายนำหน้ารัฐบาล โดยปราศจากความรับผิดรับชอบใดๆเพราะไม่ต้องถูกถ่วงดุลตรวจสอบ ในขณะเดียวกันครับ วันหนึ่งเคยบอกจะให้ค่าไฟสามบาทเจ็ดสิบแต่ก็ไม่เคยเกิดอะไรขึ้น ผ่านมาอีกแค่สองเดือนครับ อยู่ๆก็บอกว่าจะลดค่าไฟให้เหลือสองบาทห้าสิบ ราคาค่าไฟ ลดเร็วพอๆกับความน่าเชื่อถือเลยครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับท่านประธาน กลายเป็นคนนอกระบบพูดไปเรื่อย ไม่ต้องรับผิดรับชอบอะไรเลย ส่วนคนที่อยู่ในระบบ นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้ แทนที่จะเป็นพลังตัวแทนของคนรุ่นใหม่ครับกลับขาดทั้งความรู้ความสามารถขาดวุฒิภาวะและขาดเจตจำนงทางความเมืองการเมือง
จริงเราอายุใกล้ๆกันเราควรมีความเข้าใจแล้วก็จริงๆเส้นทางทางการเมืองก็มีความคล้ายกันอยู่บ้างนะคะไม่ว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยเราก็เจอชะตากรรมนะคะและการถูกกระทำของพรรคการเมืองทำให้เรามาถึงวันนี้นะคะเพราะว่าถ้าพรรคของดิฉันไม่ถูกกระทำทางการเมืองในวันนี้เราอาจจะยังมีนายกที่ชื่อดร.ทักษิณก็ได้นะคะแล้วพรรคของท่านก็อาจจะยังมีหัวหน้าพรรคที่ชื่อธนาธรก็ได้ ตลอดระยะเวลาสองวันนะคะของการอภิปรายนะคะก็เป็นสองวันที่ดิฉันได้ยินชื่อตัวเองมากที่สุดในชีวิตนะคะและคิดว่าทุกๆท่านนะคะก็คงได้ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะเต็มความสามารถอะไรที่เป็นเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์ก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็อะไรที่เรากระทบกระทั่งกันบ้างนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะทำงานร่วมกันต่อไปได้ค่ะท่านผู้นำฝ่ายค้านนะคะก็ได้ย้ำในเรื่องของภาวะผู้นำนะคะแล้วก็ในเรื่องของการถูกครอบงำนะคะอยู่หลายครั้งคนที่ย้ำเรื่องเดิมๆอยู่หลายครั้งไม่แน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่ตัวเองขาดหรือไม่แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยดิฉันก็คิดว่าเราก็ไม่ต้องคิดแบบนั้นก็ได้นะคะที่จริงไม่ใช่แค่ดิฉันค่ะที่ถูกกล่าวหาเรื่องการถูกครอบงำ นะคะ ท่านเองก็ถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำเช่นกัน แต่ว่าต่างกันค่ะตรงที่ ดิฉันถูกกล่าวหาว่าถูกครอบงำโดยคุณพ่อ นะคะของท่านถูกครอบงำโดยคนที่ไม่ใช่พ่อ นะคะก็มีความต่างกันค่ะแล้วก็ดิฉันคิดเลยว่า ไม่อยากให้ใครพูดแบบนี้นะคะ ส่วนตัวของดิฉันเองดิฉัน จริงๆเคารพแล้วก็ให้เกียรติท่านผู้นำฝ่ายค้านนะคะแล้วก็ไม่เคยรู้สึก เช่นนั้นเลยมันก็ไม่ได้เคยออกมาจากปากดิฉันนะคะว่าจะสงสัยในภาวะผู้นำของท่านหรืออย่างไร นะคะจริงเราอายุใกล้ๆกันเราควรมีความเข้าใจแล้วก็จริงๆในเรื่องของ เส้นทางทางการเมืองก็มีความ คล้ายกันอยู่บ้างนะคะ ไม่ว่าเอ่อเราจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย เราก็เจอชะตากรรมนะคะและการถูกกระทำของพรรคการเมืองนะคะทำให้เรา มาถึงวันนี้นะคะเพราะว่าถ้าพรรคของดิฉันไม่ถูกกระทำทางการเมืองในวันนี้ เราอาจจะยังมีนายกที่ชื่อดอกเตอร์ทักษิณก็ได้นะคะ แล้วพรรคของท่านก็อาจจะยังมีหัวหน้าพรรคที่ชื่อธนาธรก็ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะชะตากรรมมันมาถึงแบบนี้ชะตากรรมทางการเมืองนะคะมาเป็นแบบนี้ทั้งดิฉันและทั้งตัวท่านก็คงจะต้อง ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะคะแล้วก็ การที่จะด้อยค่า คนอื่นแบบนี้ดิฉันคิดว่าก็อย่าทำเลยค่ะ อีกอย่างนะคะการที่ ดิฉันเป็น ลูกของดอกเตอร์ทักษิณนะคะก็แน่นอนล่ะค่ะถูกวิจารณ์ถูกปรามาสมาตั้งแต่ยังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่แล้วนะคะแล้วก็จนถึงวันนี้ที่ฉันดิฉันเป็นนายกชื่อ คนที่ถูกเมนชั่นรองจากดิฉันก็คงจะเป็นท่านนะคะท่านคุณพ่อเนี่ยค่ะก็ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะแต่ว่าดิฉันเองก็คิดเลยว่า มันก็คงไม่ใช่เรื่องเสียหายเช่นกันนะคะที่ดิฉันจะรับฟัง หรือว่านำข้อแนะนำของดอกเตอร์ทักษิณนะคะมาใช้หรือมาพิจารณาเพราะว่าท่านก็เป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถแล้วก็ถูกยอมรับในวงกว้างทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าความคิดของท่านจะเป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติแล้วก็ประชาชนดิฉันมั่นใจว่านั่นก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ก็มีนักการเมืองอีกหลายๆท่านนะคะที่ โดนในเรื่องของการตัดสิทธิ์ จากการยุบพรรคจากตัดสิทธิ์ทางการเมืองเอ่อมากน้อย ต่างกันนะคะก็ยังเห็นว่าทุกๆคนค่ะก็ยังเดินหน้าทำงานในเรื่องการเมืองอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนโยบายการเดินหาเสียงพบพี่น้องประชาชน นะคะก็ยังทำได้นะคะทำไมถึงเป็นเรื่องของท่านทักษิณเพียงคนเดียว ที่เอ่อเป็นประเด็นนะคะหรือว่าท่านทักษิณอาจจะโดนตัดสิทธิ์ยกกำลังสองก็ไม่แน่ใจ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ